เดี๋ยวมีคนดูแลเธออยู่แล้ว
ค่ะ
หมู่บ้านเรามี
ตอนแรกหนูไม่รู้จะแบบว่า
อาใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ผ้าขาวม้ามาโอ้ยเดี๋ยวเขามีผ้าขาวม้านี่ด้วยเหรอเดี๋ยวดูนี่
ไม่ผ้าขาวม้า
อ๋อ
<laughs>
เออมันก็คือเหมือนผ้าขาวม้านั่นแหละ
ผ้าขาวม้านี่แหละ
แต่ทีนี้มันมีสีนี้สีเดียวเหรอ
มีหลายสีครับมี
เหรออ่ะแล้วทุกคนได้ทุกคนเลยเหรอ
ครับ บางคนก็ได้สีเข้มๆมา
เฮ้ยนี่ผ้าขาวม้าเลยนะจริงๆเนี่ย เดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้หมดแล้วยังอ่ะ
ใส่ในเมืองไทยคงร้อนมากเลย
ได้นอนเต็มอิ่มเลยเนาะ ชาร์จแบตสุดๆเต็มที่เลยอะ ค่ะ
นั่นแหละ นะเดี๋ยวเราแบ่งเดี๋ยวเราแบ่งแยกแยกไปซ้อมกันก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวพอตอนท้ายๆชั่วโมง เดี๋ยวเราก็เข้าไปรวมกันในในสตูดิโอ หลังจากนั้นแล้ว ก็ตอนนี้เหรอครับตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบห้านาทีได้ <coughs> เจาะเพลงของตัวเองน่ะซึ่ง ก็ลองถามคุณครูดูว่ามีอะไรบ้างที่เขา